เราย้อนกลับไปดูการแถลงอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้นะคะ ของประธานาธิบดีเอมมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศส แสดงความหวังค่ะ บอกว่าจะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ภายในไม่กี่วันข้างหน้า หลังจากรัฐสภาลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีมิเชลบาร์นิเย จนทำให้เขาต้องลาออกจากตำแหน่ง โดยตัวมาครงยืนยันนะคะว่าจะยังคงอยู่ในตำแหน่งต่อไปจนครบวาระก็คือเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับกล่าวโทษพรรคฝ่ายซ้ายแล้วก็ฝ่ายขวาจัดว่าร่วมมือกันโค่นล้มรัฐบาลของบาร์นิเยค่ะ สภาวะทางตันในการเมืองฝรั่งเศสรอบล่าสุดนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นหลังจากที่พรรค France Unbowed พรรคซ้ายจัดกับพรรคขวาจัดก็คือ National Rally หรือว่า อาร์ เอ็น ของมารีนเลอเปนไปยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันจันทร์ที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากนายกรัฐมนตรีบาร์นิเยพยายามใช้อำนาจพิเศษผ่านกฎหมายงบประมาณประจำปี โดยข้ามขั้นตอนการลงมติของรัฐสภาค่ะ และในวันพุธสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาก็ร่วมมือกันสนับสนุนญัตติไม่ไว้วางใจด้วยคะแนนเห็นชอบ สามร้อยสามสิบเอ็ด เสียงจากทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง นั่นทำให้บานิเยถูกบังคับให้ต้องลงจากตำแหน่งนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ บานิเยจะทำหน้าที่รักษาการต่อไปจนกว่าจะมีการแต่งตั้งรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งในมุมของนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่ามีความเป็นไปได้น้อยนะคะ ที่สถานการณ์ของประธานาธิบดีมาครงจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ เพราะไม่ว่าเขาจะเลือกใครขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี จะต้องขอความเห็นชอบจากรัฐสภา ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ขั้วก็คือฝั่งของประธานาธิบดีมาครงกับกลุ่มฝ่ายซ้ายแล้วก็ฝ่ายขวา ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีจุดยืนต่อต้านผู้นำฝรั่งเศส